ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ สวดสั้นๆก่อนก้าวขาออกจากบ้าน พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงพ่อเกษมเขมโก เมตตามอบให้กับลูกหลานหรือผู้ศรัทธา พระคาถาทั้งห้าบทมาจากหนังสือวันเกิดครบรอบอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของหลวงพ่อเกษมเขมโก มีผู้ที่มีความศรัทธาเลื่อมใสต่อหลวงพ่อเกษมเขมโก เคยนำไปปฏิบัติแล้วได้ผลดีจนเป็นที่เลื่องลือมาแล้ว พระคาถาบทที่หนึ่ง ว่านโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง สิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาสิวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาสิวลีเถโร ลาพังเมเททะ พระคาถาบทนี้ใช้สวดภาวนาเป็นประจำทั้งเช้าและเย็น เป็นคาถาโชคลาภ เมตตามหานิยม จะทำให้ผู้ปฏิบัติและสวดภาวนาทำมาค้าขายดี ก่อนสวดให้ระลึกถึงพระศิวลีมหาเถระ เจ้าผู้อุดมสมบูรณ์ด้วยโชคลาภวาสนา และหลวงพ่อเกษมเขมโก พระสุปฏิปันโน ผู้ทรงความเมตตาและคุณธรรมสูงสุด แล้วก็อธิษฐานขอโชคลาภตามใจปรารถนาค่ะ พระคาถาบทที่สอง ว่านโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธ วะโร สติ มะโต สัพพะ อันตรายา วินาสันตุ พระคาถาบทนี้ใช้สวดภาวนาเป็นประจำ จะเป็นคาถาแคล้วคลาด ป้องกันสัพพะอันตรายทั้งปวง ก่อนออกจากบ้าน หรือขณะเดินทาง ขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือล่องใต้ ให้สวดภาวนา สามจบ เจ็ดจบ แล้วค่อยไป และอย่าลืม นึกถึงองค์หลวงพ่อเกษมเขมโกทุกครั้ง ก่อนจะสวดพระคาถาบทนี้ พระคาถาบทที่สาม ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมโม มะมัง สุรักขตุ พระคาถาบทนี้ใช้สวดภาวนาให้พระคุ้มครอง ป้องกันพูดผีปีศาจก่อนจะออกจากบ้าน หรือว่าเดินทางไกล ให้สวดภาวนาสามจบเจ็ดจบ แล้วระลึกถึงหลวงพ่อเกษมเขมโกจึงค่อยไป เด็กนอนไม่หลับร้องไห้งอแงในเวลากลางคืน ให้ใช้คาถาบทนี้เป่าศีรษะสามที เด็กจะนอนหลับสบาย เวลาพาเด็กเดินทางไปต่างถิ่น ก็ให้ใช้พระคาถาบทนี้ ปัดเป่าป้องกันพูดผีปีศาจมาหลอกหลอน ท่านว่าชะงัดดีนักแล พระคาถาบทที่สี่ ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโนนะ อันตรายา วินาสันตุ พระคาถาบทนี้ใช้เป็นคาถาแคล้วคลาด ป้องกันศัตราอาวุธ และโจรภัย อันตรายทั้งปวง ก่อนออกจากบ้านเดินทางไปไหน ให้สวดสามจบเจ็ดจบก่อน แล้วจึงเดินทาง ในระหว่างทางก็ให้ภาวนาไปด้วย แม้นว่าจะพบอันตรายใดๆ ก็จะแคล้วคลาด พระคาถานี้ยังเป็นนะจังงังอีกด้วยค่ะ ท่านว่าดีนักแล แต่อย่าลืมระลึกถึงหลวงพ่อเกษมเขมโกก่อนใช้ทุกครั้ง ลำดับต่อไปจะขอนำเรียนพระคาถาพระศิวลี ของหลวงพ่อเกษมเขมโกให้ละเอียดขึ้น เพื่อให้ทุกท่านได้น้อมนำไปปฏิบัติค่ะ พระคาถาบทนี้หลวงพ่อเกษมท่านเมตตารจนาด้วยพระองค์เองทั้งสิ้น เพื่อมอบเป็นสมบัติให้กับลูกหลานในภายภาคหน้า คาถาขอลาภเรียกทรัพย์พระศรีวลี โดยหลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีบารมีด้านโชคลาภ ไม่ว่าท่านจะไปสู่ที่แห่งใด พระศรีวลีอิทธิคุณทางมหาสิทธิโชค มหาลาภ บูชาเพื่อการเงินไหลมาเทมา พร้อมรับความร่ำรวยมั่งคั่ง ที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว เราจึงควรสวดบูชาพระศิวลีเป็นประจำค่ะ กราบบูชาพระศิวลี แล้วชีวิตจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เนื่องเพราะพระศิวลีเป็นหนึ่งในแปดสิบพระอสีติมหาสาวก หรือศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า พวกเราคุ้นเคยกันดีกับรูปลักษณ์ของพระศิวลี ที่เป็นพระภิกษุ มือขวาถือไม้เท้า มือซ้ายแบกกรด สะพายบาตรบ้าง สะพายย่าม เครื่องอัฐบริขารบ้าง พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระศิวลี เป็นเอตทัคคะในทางมีลาภมาก เพราะท่านมีบุญบารมีสูงสุด พระคาถาบทนี้แต่งโดยหลวงพ่อเกษมเขมโก แห่งสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง การจะขอลาภจากพระศิวลี แบบให้ได้ผลเร็วนั้น เคล็ดลับสำคัญ ต้องเป็นคนที่ทำทานมาก สละประโยชน์ส่วนตัวช่วยเหลือผู้อื่น การสวดนั้นต้องครบห้าจบในการสวดต่อหนึ่งครั้ง คำอธิษฐานขอลาภจากพระศิวลี โดยหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปาง ว่านโมสามจบแล้วว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ศิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง ศิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง ศิวลีมหาเถรัง วันทามิหัง มหาศิวลีเถโร มหาลาโภโหติ มหาศิวลีเถโร ลาพังเมเททะ พระคาถาบูชาขอลาภประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวัน ให้ภาวนาดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์ให้ภาวนาหกจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจามหานามัง สัพพลาพัง ภวิสติ เทรัสสานุภาเวนะ สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ วันจันทร์ให้ภาวนาสิบห้าจบ พระคาถาว่าดังนี้ ยังยังปุริโสวา อิทธิวา ทูเรหิวา สมีเปหิวา เทรัสสานุภาเวนะ สทาโหนติ ปิยังมะมะ วันอังคารให้ภาวนาแปดจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจามหาเถโร โสระโหปัจจยาทิมหิ ชัยยะลาโภ มหาลาโภ สัพพลาพัง ภวันตุ สัพพทา วันพุธให้ภาวนาสิบเจ็ดจบ พระคาถาว่าดังนี้ ทิติถะภะเวราชา ปิยาจะ คะระตุเม เยสารติ นิรันตรัง สัพพสุขาวหา วันพฤหัสบดีให้ภาวนาสิบเก้าจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจามหาเถโร ยักขาเทวาภิปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิสัพพทา วันศุกร์ให้ภาวนายี่สิบเอ็ดจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจามหาเถโร เทวตานาระปูชิโต โสระโหปัจจยาทิมหิ มหาลาพังกะโรนตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ สัพพะลาภะภวันตุสัพพทา วันเสาร์ให้ภาวนาสิบจบ พระคาถาว่าดังนี้ ชิมพลีจามหานามัง อินทาพรหมาจะปูชิตัง สัพพลาพังประสิทธิเม เถรัสสานุภาเวนะ สทาสุขีปิยังมะมะ ท่านผู้ฟังคะ การสวดคาถาบูชาพระศิวลีประจำวัน ถ้าสวดได้ทุกวันจนครบเจ็ดวันจะยิ่งดี แต่ถ้าท่านจะขอลาภเป็นพิเศษ อาทิจะติดต่อธุรกิจต่างๆที่สำคัญในวันใดวันหนึ่ง ก็ควรสวดคาถาบูชาพระศิวลีนำก่อน หลังจากนั้นจึงสวดคาถาขอลาภพระศิวลีประจำวัน ตามกำลังวันของวันนั้นๆ เวลาไปติดต่อธุรกิจหรือกำลังค้าขายอยู่ ก็ให้ภาวนาคาถาหัวใจไว้ในตลอดเวลาค่ะ ว่านะชาลีติ ประสิทธิลาภา ถ้าจะให้ดีควรเสกน้ำก่อนล้างหน้า หรือสวดก่อนนอนทุกคืนตามกำลังวัน ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ตามจิตปรารถนา จะเป็นเมตตามหานิยม ทางทำราชการดีนัก ค้าขายก็ดี ให้อาราธนาน้ำมนต์ประพรมของก็จะขายง่าย ทางลาภต่างๆ ช่วยให้ราศีที่เศร้าหมองผ่องใสได้ นอกจากนั้นยังปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัย คุ้มครองพยันตรายต่างๆ ป้องกันศัตรูทั้งปวงดีนักแล และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ